ไปต่อที่เรื่องราวของวงการแฟชั่นกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมมาช่วงนี้แหมโลกหมุนไปไวเหลือเกินเดี๋ยวนี้ fast fashion
อืม
เขามาไวไปไวเสื้อผ้าใส่แล้วทิ้งใส่แล้วทิ้งผลิตกันออกมาเยอะเลยนะฮะก็เลยทำให้เกิดขยะเหลือใช้เยอะเลยแล้วยิ่งขยะเหลือใช้ในอุตสาหกรรมแฟชั่นนี่แหละครับคุณผู้ชมระยะหลังก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจให้นักออกแบบหลายคนเนี่ยเขาเป็นผลิตออกมานะครับเป็นของใหม่ๆเป็นไอเดียใหม่ๆนะครับหัวใจในลายผ้าวันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูไอเดียการทำงานของสองนักออกแบบสิ่งทอนะครับที่เขาหาส่วนผสมที่ลงตัวเขาเรียกว่าเป็นการเอาเรื่องของด้ายสิ่งทอเนี่ยนะฮะที่เหลือใช้เนี่ยนะครับเอามาทำเป็นกระเป๋าเชือกถักเรียกกันว่า
ใส่แล้วทิ้งใส่แล้วทิ้งค่ะ
knit rope ด้วยว่าแต่จะสวยงามขนาดไหนติดตามจากคุณอัญชลีโปสุวรรณครับ
สะดุดตาทันทีทั้งสีสันสดใสและรูปแบบกระเป๋าที่ไม่ได้ตัดเย็บจากผ้าเป็นผืน แต่เกิดจากการนำวัสดุลักษณะเป็นเส้นเชือก มีแกนกลางไม่แข็งหรืออ่อนจนเกินไป นำมาขึ้นโครงโดยการสอยทีละจุด จนเกิดเป็นรูปทรงตามจินตนาการ นิยามกันว่าเป็นงาน knit ropes หรือเชือกถัก หากหัวใจสำคัญคือการสร้างสรรค์จากด้ายเหลือใช้ในโรงงานทอเสื้อผ้า จากการคิดค้นของออนจิราอุชุปาละ และอนงกองทิพย์ สองนักออกแบบสิ่งทอ สร้างสรรค์เทคนิคใหม่ให้กับงานกระเป๋าแฮนด์เมด
มันมีเส้นด้ายอะค่ะที่เป็นสต็อกเหลืออยู่ในโรงงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งสต็อกเนี้ยค่ะมันเป็นเส้นด้ายดีอยู่เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันไม่สามารถนำไปแบบทำเป็นออเดอร์ล็อตใหญ่ๆได้ เพราะว่ามันเป็นเหลือประมาณเป็นหลักห้าโลสิบโลเลยค่ะ จากออเดอร์ล็อตใหญ่ต้องขอบคุณทางโรงงานด้วยนะคะ ให้ให้โอกาสเราได้เข้าไปทดลอง แล้วก็จนเกิดเป็นเส้นเชือก knit ขึ้นมาหรือที่เราเรียกว่าเป็น knit rope เนี้ยค่ะ เป็นวัสดุใหม่เลยที่เราคิดค้นคิดค้นขึ้นมาเอง
เริ่มจากอิฟชอบมาคาเม่เริ่มจากงานถักพวงกุญแจคืออิฟถักเป็นพื้นถักอยู่แล้วอิฟมีความสนใจด้านถักพิเศษอิฟก็เลยแบบเออลองถักนู้นถักนี้แล้วอิฟบอกว่าเฮ้ยเบลเรา เราถักอันเนี้ยมันเครื่องถักอ่ะมันสามารถทำอะไรได้ไหมมันทำออกเป็นแบบนี้ได้ไหมถ้าฉันทำฉันอยากได้ฟอร์มอันเนี้ย เราลองมาคุยกันว่าเราถักอันนี้ออกมาไหนเราก็คุยกันเอ้ยเบลบอกว่าเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้นะที่เราจะทำอันนี้เราก็เลยไปคุยกับโรงงานแล้วก็ไปที่หน้าเครื่องกันแล้วก็ปรับเออเอาแบบนี้แบบนี้จนทดลองออกมาเป็นเชือกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีโอกาสการผูกเชือกแบบนั้นโตขึ้นเราเราก็รู้สึกว่าอยากเซอร์ไพรส์เขาไหม
คุณผู้ชมคะความสนุกของการใช้กระเป๋าที่เป็นเทคนิคเชือกถักแบบนี้นะคะ คือเราสามารถที่จะร่วมดีไซน์กระเป๋ากันได้ด้วย อย่างอันนี้ความยาวเท่านี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆ ด้วยการมัดปมใหม่ค่ะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวต้องถามนักออกแบบก่อนนะคะ ปมนี่เรายังไงบ้างคะ เราสามารถผูกได้แบบไหนยังไงบ้างอ่ะช่วยหน่อยค่ะ
ได้ค่ะสมมุติว่าถ้าเราอยากจะเป็นถือใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็สามารถปรับสายตรงนี้ให้สั้นลงนะคะ แล้วเราก็มัด นี่นะคะก็จะได้สั้นลง
อ่าก็จะแบบดีไซน์อีกแบบนึงไปเลยด้วยใช่ไหมคะ คิดมาแล้วก็ไปให้สุดค่ะ นอกจากดีไซน์แปลกใหม่ การออกแบบสียังเป็นหัวใจ ตามคอนเซปต์ Your Soul Color เล่นกับการจับคู่สี และยังสร้างมิติด้วยการถักเส้นด้ายสองสีในโทนเดียวกัน ไอเดียสุดสร้างสรรค์ทำให้แบรนด์ที่เปิดตัวได้เพียง สาม ปี มีโอกาสไปโชว์ผลงานในต่างประเทศ เช่น Maison and Object Show สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ฝรั่งเศส และเดือนมิถุนายนปีนี้ยังมีงาน Design Week ที่มิลานอิตาลี โดยทั้งสองคนก็มองเห็นการทดลองเป็นหัวใจสำคัญของงานดีไซน์
มันเกิดจากการ พลิกไอเดียหรือมุมมองของเราแบบแค่นิดนึงจริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากมันอาจจะเป็นเรื่องเดิมที่แบบทำกันอยู่แล้วด้วยซ้ำอะค่ะแต่มาใส่ไอเดียหรือความครีเอทีฟแบบเข้าไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกการทดลองอะค่ะมันทำให้เราเห็น ว่าเราจะไปใน direction ไหนหรือเอ่อตัวทดลองเนี้ยมันมีโอกาสที่จะไปได้แล้วเราก็แต่มันยังมีข้อเสียนะแล้วเราก็หาทางแก้ปัญหาตรงนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราไม่ได้ทดลองเลยเราก็จะไม่รู้เลยว่าเราจะไปในเวไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อตามเทรนด์ Upcycling สร้างมูลค่าจากของเหลือใช้ในโรงงาน เส้นด้ายที่กลายมาเป็นเทคนิค Knit Ropes จึงถูกนำมาใช้อย่างคุ้มค่าค่ะ ตั้งต้นจากกระเป๋า ก่อนนำส่วนที่เหลือมาทำเครื่องประดับต่างหูสร้อยคอพวงกุญแจ พร้อมยังมีก้าวใหม่คือการทำงานร่วมกับแบรนด์เสื้อผ้าฝีมือคนไทยด้วยกัน สร้างสีสันให้กับวงการนักออกแบบไทย อัญชลีโปสุวรรณ ไทย พี บี เอส รายงาน
ฝีมือดีแถมเก๋อีกนะคะ แบบนี้ handmade นะ
คุณอภิยาต้องหามาสักใบแล้วแหละ
ดิฉันดิฉันก็ชอบนะอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเล็งละกัน